สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไป พรรคเพื่อไทยจะจับมือกับใครในการตั้งรัฐบาลภูมิใจไทยหรือประชาชน
ถามล่วงหน้าเลยนะ
ผมไม่ตอบคำถามนี้ครับเพราะว่าผมไม่ผูกมัดตัวเองนะครับเรียนว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยในครั้งที่แล้วเราโดนคำถามลักษณะนี้จำได้ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เป็นเวทีในการโจมตีกันวันนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปถามผู้ที่เคยถามผมในครั้งก่อนว่าครั้งนี้ท่านจะจับกับใครบ้างนะครับก็อยากจะฝากถามเหมือนกันแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเราไม่ปิดกั้นครับเราพร้อมที่จะเจรจาเราพร้อมที่จะพูดคุยขอให้แนวคิดแนวนโยบาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ อุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันไม่แตกต่างกันเราก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนครับ
ครับ ครับกับพรรคภูมิใจไทยรบกันถึงเลือดนะต้องบอกว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยในช่วงที่ผ่านมา รบกันถึงเลือดชักมีดสั้นจ้วงแทงกันอุตลุดไปหมดหลังการเลือกตั้งสมัยหน้ายังจะจูบปากกันได้เหรอครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า การเมืองไทยเนี่ยเราเวลาเราขันเราต่อสู้การเมืองเราพูดกันถึงหลักการและเหตุผลเราพูดถึงอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับแต่ว่าในเรื่องตัวบุคคลเราไม่มีความเกลียดชังเราไม่มีความอคติต่อกัน
อืม
นะครับ
อืม
กระบวนการในการเลือกตั้งในสุดท้ายมันก็ต้องดูที่มือประชาชนถ้าทุกคนบอกว่าผมจะไม่จับคนนั้นคนนี้สักคนเดียวเนี่ยนะครับทุกพรรคยืนตรึงกันหมดแล้วเลือกตั้งออกมามันเป็นสามเศร้าอย่างที่คาดหวังกันคาดหมายกันเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วประเทศจะเดินหน้าได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเราไม่ปิดกั้นครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาพูดคุยหากพวกผมมาเป็นอันดับหนึ่งมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะได้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
โอเค ครับ
นะครับหากพรรคอื่นเราก็พร้อมที่จะไปหารือนะครับหากไปด้วยกันได้ก็พร้อมที่จะร่วมรัฐบาล
ครับ
มันก็แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรซับซ้อนอย่าไปปิดกั้นแล้วก็อย่าไปตรึงแข็งจนกระทั่งขาดความยืดหยุ่นและ
โอเค
จะทำให้เป็นอุปสรรคในการเดินหน้าประเทศครับ
ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณจุลพันธ์
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ดนัยคุณปวีณา
ครับสวัสดีครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
เป็นไง
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร สรุปอย่างนี้ได้ไหม
เอานะ
<laughs> ค่ะ
ผมว่า
ยังไงดี
การต่อสู้ทางการเมืองหลังจากนี้มันเป็นการต่อสู้ ในมิติของการเมืองสามขั้ว แดงน้ำเงินแล้วก็ส้ม จะสู้กันอยู่สามสีสู้กันอยู่สามขั้วนี่แหละ
ค่ะ
ขั้วที่ลำบากใจที่สุดก็คือ ส้ม ส้มจะย้อนกลับไปจับมือกับแดงมันก็มีเรื่องคันในหัวใจ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน หลังการเลือกตั้งครั้นจะไปจูบปากกับสีน้ำเงินมันก็ติดตะขิดตะขวงใจ
ใช่มันจะสดๆร้อนๆเลยเป็นแผลใหม่ ใช่
ไม่รู้จะไปอย่างไรต่อ